โอ้เสียงอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรแต่ไม่มีอะไร
บอท
แต่ว่าเล่นปูกันหน่อยแต่
มันน่ากลัวจัดไอ้เหี้ยอยู่ใต้มันอยู่สามชายแดนไปเลย
มันไม่มีคนใช่ไหมสรุปไอ้เหี้ย
มันไม่มีเว้ยมันมีแต่บอทเว้ยแบบเนี้ยเกมบอลไอ้ PUBG เนี่ยมันมีแต่บอท มีโลตั้งกับในเรนโบว์ซิกอะ
ตอนนั้นก็มีแต่บอทแต่เราก็ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยว่ะแฟน
นี่ไงที่หนึ่งเรา
ไอ้ที่หนึ่งเกมแรกเลยปะล่ะ
แบเออ
แบบนี้เลย
มากูพร้อมแล้ว
เอ้ยกูว่าเราไปนี่ร้อนฮอกอะร้อนฮอกอะมันมันเห็นคนลงอยู่อะ
หาไอ้ดรอปเดี๋ยวไหม
ไปร้อนฮอกเถอะ
ออกล่าออกล่า
เอ็มโฟร์
อะไรวะ
มากูพร้อมแล้วไอ้เหี้ย
มากูขับรถไปแล้วนะ
เออ
น่าจะมีรถอยู่นะ
เลยปะ
เออ
เรียกว่าไปแจมเมืองใหญ่อะ
ยิ่งกูปรับภาพโลแม่งแบบเห็นกระเป๋าแม่งแบบดีน้ำมันนะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
พอแล้ว
แบบพวกแบบภาพแบบโคตร low อะแบบ very low แบบ super low อะอ่า
กูปรับไปแล้วเออ แบงแบงแบงคือ ขับรถไปแสง
แล้วแบบแล้วมึงขับรถเป็นไหมเนี่ยฮัลโหล bro
โตเกียวดิฟ
ตัวกินเดียวเพี้ยเลยวะ
ไอ้ฝ่ายเขาเรียกกูราชา
วะ
เจสอีกครับ โอ้ย เจ็บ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 
ชุบอะไรวะชุบชุบชุบอะไรวะชุบอะไรวะ
ตอนนี้มัน
ไม่ไหวแล้ว
มันอยู่ในโรงงานหรืออยู่ไกลอ่ะ
มาเจ็บมา อยู่อยู่อยู่หลังโรงงานไอ้เหี้ย
ไป
เฮ้ยตัวชุบ
เอ้ยจุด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 
ชุบเพื่อน
ใกล้ชุบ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 ใกล้
ในชุดในชุดในชุด
แจมดิแจมดิแจมแจมแจมเข้าไปชุบด้วยปะ
ปิงนี่ปิงนี่ปิงนี่เจอแล้วเจอแล้วตัวนึง
ต้องไดใช่ปะ
บันไดหน้านี่เดี๋ยวตรงหน้ากูวิ่งลงมาแล้ว สองตัวสองตัวสองตัว
ไม่เห็นนะ
ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงให้ขึ้นที่สูงให้
มันลุมยิงลุมยิงอยู่โรงงานอ่ะ โอ้ยหลังมาเพื่อนตรงรถเราอ่ะ
เออว่าเราเร็วๆตรงรถเลย
ว้า ว้า
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
นั่น นั่น นั่น
เอามึงไปดูแล้วกันนะว่าเฮีย
นั่น
ไอ้เฮียกูรอดได้ไงวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
นั่น ไอ้นั่น
รอดได้ไงวะเนี่ยเฮีย
เอ้ย ezqelusia เฮ้ย ezqelusia
ใช่เหรอ
อะไรวะเฮ้ยเอคือเสียไอของจริงไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะเอคูลูเซีย เอคูลูเซีย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
จริงจริงว่าจริง
อย่างแม่นอ่ะกูอย่างยิงอย่างตรงอ่ะแต่มันยิงไม่โดนตัว
ให้กูดูชื่อดิ
เอคูลูเป็นเล็ก ezqelusia เนี่ย
เฮ้ยสองร้อยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่สองร้อยไอ้สัสใช่วะ
ใช่เหรอ ใช่ดิเฮียมันกากไม่น่ากากขนาดนี้นะถ้า ezqelusia ที่มึงพูดอ่ะ
ไอ้คือแซนเขาอาจจะยิงก็ได้
ใช่เหรอเจ ezqelusia เหรอ
เออเจ๊กูเสียจริงเป็นไงบ้างล่ะไอ้เหี้ยในการโดนยิงโดนไอ้เนี่ย
เฮีย
โดนสตรีมเมอร์ยิงอะแซน ezqelusia เลยนะเว้ย
ทำไมไม่ค่อยขมเลยวะเฮียแม่งก็ได้คมกว่านะ
พี่กรีนอะ
พีพีกรีนยิงเรา
มึงจะพีทำไมไอ้แบงค์ไปเร็วกดไอ้เหี้ย
มึงใจขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮีย
ดีละกูได้มีกูได้มีอะไรลงลงอวดใน ในไอจี
มึงโดนเขายิงเนี่ยนะแบงค์ไอ้เหี้ยรวยจริง
เออไอ้เฮียทำเฮียอะไรไม่ได้ยังไม่มี damage กับเขาเลยอ่ะ
ไอ้แต่ไอ้
เฮียความฝันเด็ก TikTok ก็คือชีวิตหนึ่งได้ใช้ iPhone กับขับ พี ซี เอ็กซ์ ไอ้เหี้ยใช่ไหม คนภาคไหนครับเล่นคอนเทนต์นี้นี่ไง
แล้วก็เป็นเฮียจะเป็นคนภาคไหนวะไอ้สัส
เออ
เออ
เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่มันจะเอาอีสานให้ได้เลยเหี้ย
เห็นแม่
กูหลุดไอ้เหี้ย
หมด ในกลุ่มข่าวป่นเนี่ยไอ้สัตว์ไม่จะเอาคนอีสานให้ได้เลยเหี้ยเนี่ย
กูว่ากว่าจะยิงกว่าจะยิงสู้ได้เว้ยเดี๋ยวกูยิงสู้
ก็เฮียแล้วแต่ยิงสู้ก็ได้แต่ไม่คือเมื่อกี้นี้
แต่มึงว่าเราไหวป่ะเมื่อกี้เราเราแค่โดนข้างหลังเฉยจริงปะล่ะ
เออไม่กูรู้สึกว่าเออกูกูกูไหว กูคิดว่า ezqelusia ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น
จริงกูว่าพวกกูเก่งกว่าเว้ย
เปิดโฟลว์อะน่าจะไหวอยู่โอ้โหไม่น่าเปิดไหวว่ะโฟลว์อะ
ถ้ากูแบบ เฮ้ยไอ้ภูข้างหน้า แซงข้างหน้าแซน
เฮ้ยแซนทางหน้าเราแซน แซนแซนยิงมันหน่อย
ไม่มีกระสุนเหี้ยเลย
แซน
โอ้โหตายหมดเลยโอเค
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออ แต่กูว่าเราเราไม่น่าไหวแล้ววะ
ว่า ezqelusia มันไกลมือเราไปว่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ยมึงยิงมึงยิง
ไกลเกินไปวะ
ezqelusia มึงยังตายอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดอยู่เลยไอ้สัตว์ที่โหลเลย
ไกลไปวะ
เออแถมแถม
ก็แบบว่าเอาเสียง
ไม่ยิงไม่พอด่าเขาอีกต่างหาก
เอ ไอมาแล้วก็แบบว่า ไอ้นี่ไงก็แบบว่าเอาเสียง เอ ไอ เมื่อผมเจอพี่กรีนอะไรอย่างเงี้ย เจอพี่กรีนอะไรเงี้ยเอ้ยกูว่าเขาเล่นอยู่ตลอดมันก็เจอแม่งตลอดแหละ
เราแค่ตายก่อนใช่ปะ <laughs> เลยไม่เจอเขา
เออมึงแค่ตายก่อนเฮีย
จริงเราอาจจะเจอหลายๆตาก็ได้จริงๆ
อืม
ตอนแรก
เราอาจจะ
ถ้าเล่นจริงจังก็น่าจะรอดอยู่
กูไม่ ตอนแรกอะ
มันจะมีใครรู้ไหม
เอ้ยคนไอ้แล้วลงลงกูดังแล้วลงกูดังกูดังกูดังเลย
มันมีมันมีทุกอย่าง
บ้านมีเต็มเลยละไอ้เหี้ย
ถึงอะ ไม่มีใครรู้อยู่เลย
ข้างเรามีละ
เฮียกูพูดน่ากลัวเลย
เปโดไอ้เหี้ยละเปโด
น็อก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 
เฮ้ยกูไม่คนจริงอะแล้วมึงยิงหาพ่อกูเหรอเผาไอ้เหี้ย
ไอ้เก็บปืนละเก็บปืนไอ้สัส
กูไม่มีกูมีเคียว
เฮ้ยใครไว้แซนนี่เป็นแซน
กูมีแต่เคียวอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยบนบ้านกูบนบ้านกูบนบ้านกูไอ้เหี้ย
อาคาสะ
กูมี
ช่วยกูด้วย
อาคาสะ
ช่วยกูด้วย
กูมีแต่เคียวไอ้เหี้ยไอ้สัส
เหี้ยอาคาสะ
อืมมาเลย
มาดิมาดิ
ไอ้แบงค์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 อยู่ผิดที่แล้วเราหนีก่อน
เออกูได้กูได้ละ
เราหนีก่อน แบงค์แบงค์อยู่นั่นไปก่อนนะ
เออกูอยู่กูอยู่กูอยู่
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อน
กูได้ละกูได้ละ
เฮ้ยมีตัววิ่งมาบ้านกู
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อายุมันไม่ถึงใช่ปะ
ไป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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยโอ้สองโอ้ยเหี้ยน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
กำลังไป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 
ไปมันกำลังไปแบงค์ใจเย็น
กูกำลัง
เร็วๆน็อก
เออกำลังไปกำลัง
ไปกำลังไปกำลังไป
ตัวหนึ่ง
ไปกำลังไปแป๊บ
ไป
เจนเจน
แป๊บแป๊บกำลังไปกำลังไป นึงนึงนึง
ไอ้เหี้ยมันช่วยเพื่อนอยู่
เออกำลังไปกำลัง
ตายแน่เลย
กำลังไป
ไป
เออแป๊บแป๊บแป๊บกำลังไปกำลังไป
มึงใจเย็นดิ มึงรอก่อน
เฮ้ยเฮียมึงแย่งเก็บดิ
แม่งแม่งรูดยับเลยสัตว์
ไหนมึงห่วงนะ
เจอกลัวสกอร์เปียนยิงอ่ะ
ไม่เฮียมันไม่เห็นมึงเหรอจริง
ไม่เห็นไอ้เหี้ยแล้วมันเดินมาไอ้นี่กูเนี่ย
น็อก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 มาเก็บปืนที่นี่ได้
มึงรู้มันดิมึงรู้มันดิ
เก็บเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนเฮ้ย
รู้มันดิ ไอ้เหี้ย
อ่า
นี่นี่
นี่ตายแล้ว
เออ เออกูกำลังไปช่วยกำลังช่วยกำลังยิงกูกำลังยิงกูกำลังยิงกูเล็งอยู่กูเล็งอยู่
กูมีอะไรอ่ะ กูมีอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่ขวาขวาไอ้หลังหลังหลังนี่มากูเออเอาเลยดิ
ไหนอ๋อ
ยิงกูเถอะไอ้เหี้ยไปละ ยิงกูเถอะ ยิงกูเลย
เฮ้ย เอาเอาเอา
เออ
ตาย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 
ชุบชุบชุบได้ชุบได้ชุบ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 
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ยังรอดไอ้เหี้ยช่วยแบงค์ก่อนอ่ะ
เอ้า
แบงค์กูไต่มาอยู่กูกำลังไต่มาเพื่อน
ตายแล้วไอ้เหี้ย ไม่คือกูปืนพกกระบอกเดียวยิงแม่งล้มไปสองตัวยิงแม่งตายหนึ่งล้มหนึ่งอ่ะ
เออ สวยแซะแบ๊แบ๊สวยแบ๊สวยแบ๊มึงเก่งมากเว้ยของกูแม่ง
เยี่ยมแม่ง เฮ้ยพวกกูกำลังไปเพื่อน
เก่งเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูลงคนเดียว
ไม่พวกกูกำลังเลาะไปช่วยเว้ย
เออกูกำลังร้องวิ่งปืนไอ้เหี้ยกูหันไปไอ้เหี้ยแซนถือเคียวไอ้รัดถือกระทะมึงเอาไงวะไอ้เหี้ยฮะ
เดี๋ยวกูเดินไปเก็บบูชิปไม่ต้องห่วง อ้าวอาวุธไม่มีก็สู้ไปก่อน
เออกูกลายเป็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอสูรข้างขึ้นอย่างเงี้ย
เอาอะไรเยี่ยนี่อะไรเนี่ย
ถือข้างขึ้น โอ้ยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
ไหนวะไหนวะ
โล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 
หลังนั้นหลังนั้น
ตายเออเฮียไม่มียาเว้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อไม่มียาเออกูยิงกูยิงหัวมันไปอ่ะไม่โลจัดอ่ะ
เหี้ยแม่ง
เฮียไม่มียา
อะไรเงี้ย
นี่โดนพวกกูกู
เออไอ้เอาตำรับ
มันเปิด ไปก่อนได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยหลังเขาอยู่หลังเขาเฮ้ยนะ ตายเอ้ยมีมีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึงข้างหน้าเรา
เออไอ้ที่นี่แหละไอ้ที่นี่แหละเหลืออีกตัวนึงเหลือตัวนึงเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
เออสวยสวยสวย นี่นี่อยู่ที่เดิมที่เดิม หลังบ้านเลยละหลังบ้านเลยหลังบ้าน
อ่ะบ้านเหรอ
หลังบ้านหลังบ้าน
เออบ้านที่เดิมที่มึงยิงอ่ะที่เดิมที่มึงยิงอ่ะ
กูอ้อมซ้ายอ้อมขวาไป
อะไรอะไรไอ้ที่เนี่ยยิงกู
ตาย
เออตายแล้ว
เออหมด
เออ
เหี้ยแก้แค้นเปิดไหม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 เอาไหมดิ
ไอ้พวกกระจอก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 
เหี้ยโดนนี่คือการยิงโดนจาก คนเก่งเราให้เราเก่งไว้แซน
เออผลจากการที่
ยังไม่ได้แต่เขาเขายังไม่ยิงเรานะไอ้เหี้ย
อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย มียังไหมเดี๋ยวกูขี่เรือแม่งเลย เนี่ยเรือเยอะแยะไอสัตว์ไม่ขี่
ไม่มีรถเลยวะ
เฮ้ยกูรอสะพานนี้นะเพื่อน
อ่าได้
เรือเข้าวงได้วะเรือเข้าวงได้นะจริงๆอ่ะเอ้ยเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่มีถนน
แม่งพามไปมั่วเลยนะเนี่ยเหี้ยมึงต้องออกทะเลเลยงั้นอ่ะ
เอออาสเกโดเลยอ่ะ
อืม
อย่าตามหา
ตามหาวันพีซอะ แบงค์แบงค์เอารถมาแบงค์แบงค์เอารถมาแบงค์
รถไหนรถไหน
ไอ้สะพานมีคนไหมน่ะไอ้เหี้ยถ้ากูไปสะพานตรงนั้นกันนะ
มีรถอะ
เออไม่มี
เออเอาสอง
เออสะพานได้
ไม่มีกู
คันเลย
สะพานได้
คุมอยู่กูคุมอยู่เนี่ยกูคุมสะพานให้พวกมึงอยู่เนี่ย
ไม่น่า work
ขวาเขีย
อุ้ยเหี้ยมันยิงกระเดือดมาก
นะคันขวา
เออเฮียแม่งยางแตกอยู่
เฮ้ย เอ้ยมีรถขี่ผ่านหน้ากู
มึงแอบไว้ ทำใจดีไว้ไหม
ขี่ไปแล้ว
เออ
ขี่ไปแล้วไม่เห็นกูไม่เห็นกู รถมันยางแตกมันโดนยิงมา
ไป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 
บอกว่าข้ามสะพานนะเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อว่าตก
มีคนขี่ มีคนหน้ากูอีกไอ้เหี้ยมันขี่รถกันเต็มเลยขี่รถหนี
เฮ้ย
ไอ้ละมึงจะตายเนี่ย
เฮ้ยมาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เปลี่ยนได้ป่ะ
สับสับสับหน่อยวะสับหน่อยวะ
เออเออเออมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยทำไมกูไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยสับหน่อยวะไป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 
เฮ้ยกูดูหลังกูกูอยู่หลังพวกมันกูอยู่หลังพวกมัน
กูอยากพูดเรากูกูกูคุย
น็อกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยอนาถวะไอ้สัตว์มึง
น็อกสองน็อกสอง
เฮ้ยไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มีปืนได้ไงวะ
แบงค์แบงค์แบงค์มึงไม่เห็นมีไอไอไอคอนเหี้ยมาเลยอ่ะมึงน็อกแล้วเหรอ
เออ
นี่ไอ้น็อกกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตายสองอ่ะ
ไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่มียาว่ะมึงมึงรัดเลยได้ปะ
เฮ้ย
ไม่น่าทันเลย
เฮ้ยสวนวง
เฮ้ย
อ๋อเหี้ย
ใช้ขี่
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเอาเอาดิเอาดิเอามันเอามันเอามันไอ้เหี้ยเอามันเอามัน
ไม่สนวง
มันก็
ไอ้แบงค์แบงค์แบงค์เต็มแบงค์
เออวายกูดูอยู่
แบงค์ไอ้แบงค์รถรถข้างหน้าแบงค์ฆ่ามันแบงค์
เฮ้ยกูกูน็อกชัวร์เลยวะเฮียไอ้แบงค์มียาปะ
มีมีมีหกอันเลยเต็มเลยเนี่ยศพเนี่ยศพเนี่ย
เอาไปขี่ขี่ไปหาแบงค์ดิกูน็อกชัวร์
ขี่มากูขี่มากู ดักกูดักกู
เฮ้ยกูน็อกแล้ว
เจอกันบอส
นี่นี่
กูน็อกแล้วกูน็อกแล้วกูน็อกแล้ว
เจอกัน
ไปจอดนี่จอดนี่
อ้าวเฮียแบงค์ซ้ำเลย โอ้
จอดนี่จอดนี่ตรงนี้มียัง
โหสัตว์เอ้ยโชคเฮียมาก
<laughs> ตรงนี้ตรงนี้เต็มเลยของอ่ะดมเลยดมเลย
ไหนยาไหนยาอยู่ไหนแบงค์ยาอยู่ไหนยาอยู่ไหน
เนี่ยนี่นี่นี่
สัตว์วิเดียวก็ไม่ให้กูเฮีย
มาร์คหน่อยมาร์คหน่อยมาร์คหน่อยกูจะตายแล้ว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 กูจะ
นี่นี่ศพนี้ศพนี้ศพนี้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไหนวะ เขาขโมยเขาขโมยเขาเขาขโมยเลยรถนั่งได้สองคนอีกคุย
เอ้ยไปทางนั้น
ข้างหลังไอ้เดี๋ยวไปเก็บศพไปล้างคน เอ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ยรถ
บีบแต่
อ่าอ่าจัดเลยงั้นน่ะจัดเลย
เฮ้ย
ไม่ไม่ ไม่น่าจะตาย
โอ้จมกูจมกูจมกูจมจุบหน่อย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 ท่านจุบหน่อยท่าน
ไปไปไป เนี่ยนะอะไร
เออจุบหน่อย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 
ตรงนะแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันขี่เข้าวงไปไอ้สัตว์
เฮ้ยจุบกูก่อนจุบกูก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
แป๊บนึงมันนึงกูปั๊มยาอยู่ไอ้ยี่แล้วใครไม่ชูไป
เฮ้ยไอ้แซมไอ้แซมไปรถ้ไอ้แซมแซมไปรถมันมาไปรถมาแล้วเก็บเก็บไอ้
โอ ไอ้แป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้แซนดูดอยู่แซนดูดอยู่
ละ
เก็บยา
เฮ้ยอยู่อยู่ซ้ายแซนข้างหลังเลยข้างหลัง
ไล่บท
มียาอีกปะมียาอีกปะคุยแล้ว
มารถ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 อ๋อไม่มีนี่หว่าเหี้ยขอโทษ
มึงตายกันชัวร์เลยวะไอ้
ไปดิ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยไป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 
ไปดิไปดิ
ไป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  เฮ้ย
ข้างหน้า
เดี๋ยวแบบยิงศพดิยิงศพ ไอ้เหี้ยนี่ไม่รอดชัวร์
ปล่อยแม่งตายไป
ขอใจหินก็พอขอร้องอ่ะขอร้องว่าอย่าใจหินอ่ะขอร้องจริง
ว่าทัน
แบบไหว้กราบเลย
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายแซนแซนตรงนี้ไม่ได้แซน
แสนแสนไม่หินแล้วแสนเล็ก
เออไป ไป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 
แมปไกลเพราะว่าแมปไกลเพราะว่าแมปไกลทะลุทะลุตรงนี้ตรงนี้ทะลุได้ไหม
ไม่ได้แซน
ไม่ได้ไม่ได้เล็กเล็กจริงนะอย่างเงี้ยไปไปไปชน
ไม่ได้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 
ตรงยาวตรงยาวเลยตรงยาวเลย
เปลี่ยนคนมาแทนเปลี่ยนคนไหมเปลี่ยนคนไหมเปลี่ยนคนไหม
ว่าตายชัวร์เลยวะเหี้ย
แซนแซนรถหน่อยแซนแซนหินหินหิน
แล้วไปไปไปกูปั๊มยาได้กู
เฮ้ย
มึงหลบ
ปั๊มยาได้อยู่
จอดจอดจอด
มึงหลบเลย
มึงปิดก่อนมึงปิดก่อน
จอดจอดก่อน จอดก่อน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 อุ้ยมียาเล็กไอ้เหี้ยจอดก่อนดิ
ไปไปไปแบงค์ข้างหน้าแบงค์แค่ข้างหน้าเองแบงค์แต่กูกูจะกูจะตายแล้วเว้ยประเด็นอ่ะ
ไม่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 ไอ้แซนจะไอ้แซนจะตายแล้วไอ้แซนจะตายแล้วมึงเตรียมชุบเลย
ใช่เหรอ
เออมันไม่
เออ
เหี้ย
ยาเหมือนกัน
ไม่ดูไม่ดูยามึงไม่ดูเลือดกูเลยเชี่ยแบงค์
เฮ้ยแซน แซน
เฮ้ยจอด
อ๋อแล้วขับต่อเลย
เข้าต่อ
ไอ้พวก
แล้วขับต่อเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกมึงนี่น่าหยีจริงๆไอ้สัตว์
เดี๋ยว ขอโทษก่อนโอ้ไม่กูไม่มียากูไม่มียาไอ้แบงค์ขอยาหน่อย
เฮ้ยหลังยิงหลังยิงไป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  กระสุนกูเหลือสิบนัด
เฮ้ยขอยาหน่อยแบงค์
ไม่คือกูน่าจะเปลี่ยนกูน่าจะเปลี่ยนไก่ภูขับไอ้เหี้ยเอ้ย
แบงค์
เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยมึงมึงทิ้งเพื่อนเนี่ยตามกรรมตามทันแล้วตอนนี้
สมองแบงค์สมองสมอง
มีสโมกอยู่มีสโมกอยู่
แบงค์สมอง แบงค์สมองสมอง แบงค์
เราจะไม่ทันแล้วเราจะไป
ไม่แดกหรอกไม่แดกหรอก
เอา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 ใครเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยไม่แดกหรอก ใครก็ไม่รู้
แม่งถือกอซ่าอัดหน้าอยู่ไอ้เหี้ย
ตัวละครเยอะเกิน มาแล้วไม่ใช่ Impossible แล้วมึงดูกระสุนกูมึงดูกระสุนกูดิ
น่าน่าหีจริงๆไอ้เหี้ย
เหี้ย กูดาว ไม่คือกูดาวปุ๊บเปลี่ยนคนขับแล้วขับต่อเลยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัส
แล้วไปแล้วไปต่อ
ไม่คือไม่กูก็บอกให้มึงเปลี่ยนกับกูกูจะขี่ไปหาไอ้ที่ขี่ไปให้มึงไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเลยปั๊มยา
คือกู
เฮ้
กูไม่กูไม่กล้าเปลี่ยนอ่ะคือตอนนั้นอะ
ย
ผมต้องไปต่อไอ้เหี้ยผมต้องไปต่อวิ่งก่อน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 วิ่งเฮ้ย
สถานการณ์ว่า ร้อยมาหมดแล้วแม่
เฮ้ยเอ้า
แบงค์นะ สวยแบงค์ซ้ำซ้ำซ้ำ เออ
ตัวที่มันยิงอยู่ไหนวะ โอ้โหนี่ไงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กำตามมึงทันแล้วไอ้แบงค์
พวกมึงอ่ะมึงดูดิมีแต่พวกหัวเหลี่ยมๆไอ้เหี้ยไอ้ภูไอ้แตนไอ้เหี้ย
ไม่ ไอ้สัตว์คุย หัวเลี่ยมคุยอะไร
มึงก็ มึงก็ดูเอาไอ้ละไอ้เหี้ยไอ้ภูเหี้ยแตนอะ
ไอ้จังหวะไอ้จังหวะขี่ต่อว่าสับคนเปลี่ยนแล้วขี่ต่อโคตรเหี้ย